ฟิล์มไม่ดีขับยากนะคะ ร้อนแล้วก็กลางคืนมืดมากนะ ก็ทำการลอกออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนใหม่นะ ในขณะที่มองจากภายนอกรถนะคะ ก็ยังให้ความเป็นส่วนตัวดีๆแบบนี้นะคะ ส่วนภายในจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาชมกันค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกที่จะติดตั้ง สาม บานหน้านะคะ กระจกบานหน้าเลือกใช้เป็นรุ่น แอล เอ็กซ์ Series นะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ เป็น แอล เอ็กซ์ สี่สิบ ความเข้ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนบานข้างคู่หน้านะคะ จะเลือกเป็น บี พี เอช สิบห้า ความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มองจากภายในออกสู่ภายนอกก็จะให้ความใสเคลียร์ในระดับนี้นะ ซึ่งรับรองว่าสเปคเนี้ยขับง่ายมากเลยนะคะ แม้จะเป็นเวลากลางคืนก็หมดห่วงนะคะ รับรองว่าไม่ต้องเพ่งแน่นอนนะคะ ความเคลียร์ความใสความชัดนะ ก็เป็นอย่างที่ในวิดีโอเห็นเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าก่อนการติดตั้งทางร้านก็จะทำการ protection นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหรือแผงประตูนะ ตาม standard ของ Solar Gard Thailand เลยนะคะ ก็เข้าใจดีว่ารถใครใครก็ห่วงนะคะ อย่างคันนี้ก็ทำการลอกฟิล์มนะคะ ออกหมดนะ ทั้งบานหน้า แล้วก็กระจกบานข้างคู่หน้านะ ซึ่งเคสแบบนี้เป็นการลอกแบบที่ง่ายนะคะ ถ้าบางเคสนี่ลอกยากกว่านี้ก็จะต้องใช้เวลาในการทำงานมากนะ ก็อย่าปล่อยให้มันลอกยากนะ ทีนี้การติดตั้งนะคะ ก็จะไล่ติดตั้งนะคะ ไปทีละบานทีละบานนะคะ ก็อย่างบานหน้าเองก็จะต้องทำการเป่านะคะ เพื่อให้มันรับกับกระจกบานหน้า ซึ่งมันมีความโค้งอยู่นะคะ ก็ต้องใช้เทคนิคพอสมควรเลย หลังจากนั้นถึงจะนำมารีดนะคะ ตัวฟิล์มนะคะ เข้ากับกระจกภายในตัวรถนะ ซึ่งแน่นอนว่าการติดตั้งฟิล์มกรองแสงนะคะ หนีไม่พ้นนะ ต้องใช้น้ำนะ สเปรย์น้ำในการที่จะติดตั้งลงไปนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะได้รถที่มีลุคเท่แบบนี้เลยในขณะที่ขับง่ายแน่นอนนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะ สามารถเข้ามานะคะ เลือกสเปคฟิล์มที่ร้านเราได้เลยนะ ที่ร้านมีชาร์ตฟิล์มนะคะ แล้วก็รถตัวอย่างด้วยนะ ก็ถ้าหากสนใจงานดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อพวกเรามาได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Facebook Messenger หรือทางโทรศัพท์นะคะ เราพบกันค่ะ